ล็อบสเตอร์เป็นวัตถุดิบที่ไม่ว่าจะนำมาทำอาหารเมนูอะไร ก็ดูว่าจะเป็นอาหารหรูหรามีราคาแสนแพงนะคะ แต่คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่า ล็อบสเตอร์ เคยเป็นอาหารของบรรดานักโทษและทาส ซึ่งต้องกินกันจนต้องร้องขอชีวิตว่าพอแล้วพอแล้วขอกินอย่างอื่นบ้าง เรื่องนี้มีที่มาอย่างไร และทำไม ล็อบสเตอร์ ถึงกลายมาเป็นของแพงในปัจจุบัน คลิปนี้เราจะ บรีฟ ให้คุณฟังค่ะ จุดเริ่มต้นของอาหารทาสต้องย้อนกลับไปประมาณ สามร้อยยี่สิบ ปีก่อน ในช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ด ค่ะ ว่ากันว่าหากเห็นเปลือกของ ล็อบสเตอร์ อยู่ตามท้องถนน ถือเป็นสัญญาณของความยากจนและความเสื่อมโทรม เพราะสมัยนั้น ล็อบสเตอร์ ถือเป็นอาหารหลักของบรรดาคนที่ยากจน เนื่องจากมันราคาถูก มันหาง่าย ง่ายขนาดไหนเหรอคะ เอาเป็นว่าถ้าคุณเดินไปตามชายหาดแถบรัฐแมสซาชูเซตส์จะเห็น ล็อบสเตอร์ ถูกกองทิ้งไว้ โดยไม่มีใครสนใจเลยค่ะ ผู้คนละแวกนั้นจึงหาวิธีการกำจัด ล็อบสเตอร์ ด้วยการนำไปทำอาหารให้นักโทษในเรือนจำกิน เมื่อเหล่าบรรดาคนร่ำรวยรู้เรื่องเข้า จึงเกิดความไม่พอใจ แล้วก็ไม่ยอมให้ ล็อบสเตอร์ มาอยู่ในมื้ออาหารของพวกเขา น่าน้อยใจอะไรขนาดนี้สำหรับ ล็อบสเตอร์ ตัวใหญ่ๆเท่าแขนเนี่ย แทนที่จะถูกนำมาปรุงเป็นอาหารแสนโอชะแต่สมัยนั้นน่ะมันกลับไม่มีค่า จนถูกนำไปทำเป็นอาหารสัตว์ ให้หมูให้วัว หรือให้แมวได้กินกันอย่างอร็ดอร่อย รวมถึงนำไปใช้เป็นเหยื่อตกปลา หรือบางทีเอาไปทำเป็นปุ๋ยด้วยซ้ำไปค่ะ นานวันเข้าเหล่าทาสในแมสซาชูเซตส์ก็รู้สึกเบื่อหน่าย กับการกิน ล็อบสเตอร์ ที่เจ้านายให้ จนต้องนำเรื่องนี้ไปฟ้องศาลเลยทีเดียวค่ะ ด้วยเหตุผลว่าพวกเขาถูกทารุณโดยการให้กิน ล็อบสเตอร์ แทบทุกมื้อของวัน ซึ่งผู้พิพากษาก็ตัดสินให้บรรดาทาสผู้ยากจน เป็นผู้ชนะคดี และห้ามไม่ให้เจ้านายนำ ล็อบสเตอร์ มาให้ทาสกินมากกว่า สาม มื้อต่อสัปดาห์ มาถึงจุดเปลี่ยนที่ทำให้ ล็อบสเตอร์ มีค่าตัวแพงขึ้น ก็ข้ามไปในช่วงปลายปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ค่ะ ยุคที่อาหารกระป๋องและการเดินทางโดยรถไฟเริ่มได้รับความนิยมมากขึ้น ผู้คนในอเมริกากลาง เริ่มจะมองเห็นช่องทางการค้าใหม่ คือการทำ ล็อบสเตอร์ กระป๋องขายในราคาถูก จนกลายเป็นอาหารกระป๋องยอดนิยมในสมัยนั้น รวมถึงมีการนำ ล็อบสเตอร์ มาปรุงสดๆเป็นอาหารให้กับบรรดาผู้โดยสารบนรถไฟที่ไม่เคยรู้จัก ล็อบสเตอร์ มาก่อน ทำให้ ล็อบสเตอร์ กลายเป็นที่ต้องการของกลุ่มคนรวยมากขึ้นนั่นเองค่ะ เมื่อความไร้ค่าเริ่มจะมีความหมายมากขึ้น เมื่อ ล็อบสเตอร์ เริ่มกลายเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้น จากที่มันเคยถูกทิ้งขว้าง กลายเป็นสินค้าขาดตลาด เมื่อความต้องการเพิ่มขึ้น แน่นอนนะคะ ว่าราคาค่าตัวของ ล็อบสเตอร์ ก็ต้องอัพขึ้นตามไปด้วยค่ะ เหล่าเศรษฐีน้อยใหญ่ต่างพากันควักกระเป๋าจ่าย เพื่อแลกมากับความหรูหรา และรสชาติที่นุ่มละมุนลิ้น หลายปีผ่านไป ล็อบสเตอร์ เริ่มไปโผล่อยู่ในสลัดบาร์ และในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ มันก็กลายเป็นอาหารทางเลือกสำหรับชนชั้นสูง จนกระทั่งสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง ล็อบสเตอร์ ก็ยังคงเป็นอาหารหรูอยู่นะคะ แต่เมื่อมีขาขึ้น มันก็ต้องมีขาลงใช่ไหมล่ะคะ หลังจากนั้น ล็อบสเตอร์ กลับไปเป็นอาหารของคนจนอีกครั้ง เพราะภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำครั้งใหญ่ แต่หลังจากนั้นมันก็ฟื้นตัวกลับมาเป็นที่ต้องการอีกครั้ง ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ค่ะ แล้วก็กลายเป็นอาหารหรูมาจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเอง พูดมาถึงตอนนี้หิวกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ก่อนจะไปกิน ล็อบสเตอร์ เราจะต้องรู้เรื่องนี้ก่อนค่ะ ล็อบสเตอร์ กับกุ้งมังกรมันไม่เหมือนกันนะคะ ทั้งรูปร่างลักษณะและรสชาติก็ต่างกันด้วย ใครจะไปเลือกซื้อ ล็อบสเตอร์ ต้องดูดีๆนะคะ ระวังถูกหลอกเอากุ้งมังกรมาขายแทน สังเกตง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ล็อบสเตอร์ จะมีก้ามใหญ่โต หนวดไม่ยาว แต่กุ้งมังกรนั้นหนวดมันจะยาวค่ะ และไม่มีก้าม แต่ถ้าถามว่าอะไรอร่อยกว่ากัน น่าจะอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนแล้วล่ะค่ะ ใครอยากจะรวยต้องรีบแล้วนะคะ เพราะปัจจุบันนี้ ล็อบสเตอร์ มีมูลค่าตลาดราว สองแสน ล้านบาทต่อปี และกำลังถูกคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น สี่แสน ล้านบาทต่อปี ภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด เรียกว่าโตพรวดพราดถึง เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แซงหน้าปลาเนื้อสีส้มอย่างแซลมอน ที่โตประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยทีเดียวค่ะ เรียกว่าเป็น ล็อบสเตอร์ สู้ชีวิตเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะกว่าจะถึงวันนี้ที่มันได้รับการขนานนามว่าราชาแห่งท้องทะเล ล็อบสเตอร์ ก็เคยถูกผู้คนด้อยค่า และเรียกมันว่าแมลงสาบแห่งท้องทะเล จากรูปร่างหน้าตาภายนอกของมันนั่นเองค่ะ ไม่ว่า ล็อบสเตอร์ จะมีประวัติที่แสนเจ็บปวดขนาดไหน แต่หนึ่งในความจริงที่ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยก็คือ ล็อบสเตอร์ เป็นเมนูอาหารทะเลที่อร่อยที่สุดอย่างหนึ่งที่โลกนี้เคยมีมาละค่ะ แถมมันยังถูกอวยยศให้วันที่ สิบห้า มิถุนายนของทุกปี เป็นวัน ล็อบสเตอร์ แห่งชาติด้วย